สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลก้อยนะคะ โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยจะพารีวิวรถ Fortuner นะคะ ทั้งสองคันนี้เลยนะคะ สองคันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันเลย สองจุดสี่ วี นะคะ สีขาวมุก ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ เดี๋ยวสองคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คันนี้เลยนะคะ คันนี้มีการแปลงหน้านะคะ แปลงหน้าแปลงท้ายเป็นตัว Legender จี อาร์ Sport นะคะ เริ่มตั้งแต่กระจังหน้าด้านหน้าเลยค่ะ สังเกตบริเวณไฟตัดหมอกนะคะ บริเวณนี้นะคะ สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นครีบสีขาวหรือว่าครีบสีเดียวกับตัวรถนะคะ นอกนั้นเรามีการตกแต่งในเรื่องของตัวหนังสือ Legender ค่ะ ส่วนโลโก้บริเวณนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นโลโก้แก้วได้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบรถเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของล้อแม็กนะคะ เดิมที่ล้อแม็กขอบ สิบแปด คันนี้ก็ สิบแปด เหมือนกันยางเดิม แต่เปลี่ยนลายแม็ก จะเป็นสไตล์เท่ๆนะคะ บริเวณหลังคาเราจะมีการแรปหลังคาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เราเปลี่ยนกระจังท้ายนะคะ เป็นตัว Legender จี อาร์ Sport ค่ะ ค่ะ ส่วนสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ วี เช่นกันนะคะ แต่มีการแปลงในเรื่องของตาไฟค่ะ คันนี้ตาไฟนะคะ จะเป็นแบบก้างปลาค่ะ จะเป็นเหมือนตัว Legender เลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ มีการเปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบอะค่ะ เป็นลายของ Legender ค่ะ เดิมทีจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ของรุ่นนี้ คันนี้ก็มีการแรปหลังคาเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้จะมีการคาดเป็นสีดำด้วยค่ะ สีดำเงานะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไม่ได้คาด หลังนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ก็พามารีวิว สอง คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบ Legender หรือว่าชอบการแต่งสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อก้อยมาได้เลย ที่เบอร์ที่ขึ้นด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ